หากพูดถึงย่านเก่าแก่ในกรุงเทพที่เหมาะจะไปเดินถ่ายภาพชิคๆตามสไตล์ขาฮิปนั้นมีให้เลือกหลายแห่ง แต่หนึ่งในนั้นก็คือ ตลาดน้อย วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวไปอย่างตลาดน้อย และติดตามวิถีชีวิตของชาวตลาดน้อยกัน ตามมาเลยค่ะ
แป๊บนึง
ในส่วนของการเดินทางมาตลาดน้อยนะคะ นั้นแสนจะง่ายเลยค่ะ ด้วยการนั่ง MRT นะคะ มาลงที่สถานีหัวลำโพง แล้วออกทางประตูหนึ่ง แล้วเรานะคะต่อด้วยรถตุ๊กๆ 50 บาท มาลงที่ปากซอยหน้าตลาดน้อยได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชม 6 สถานที่กินและก็ถ่ายรูปแบบเก๋ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ้าท่า ตรอกศาลเจ้าโรงเกือก ร้านคาเฟ่และสตรีทอาร์ต บ้านโซเฮงไถที่มีอายุมากกว่า 250 ปี และจุดชมวิวริเวอร์ อาหารหลักร้อย วิวหลักล้านค่ะ
พี่ครับ ขอซื้อกะหรี่ปั๊บหน่อยครับ
เดินจากปากซอยตลาดน้อยไม่กี่ก้าวนะคะ เราก็มาเจอร้านกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊กะหรี่ปั๊บที่นี่มีดีก็คือแป้งนะคะบางแล้วก็ไม่อมน้ำมันไส้ไก่นี่ก็คือดีงามด้วยการปรุงรสด้วยผงกะหรี่นะคะ ที่นี่เขาทำขายแบบสดใหม่ทุกวันค่ะ ซึ่งสามารถนะคะมาแวะชิมกันได้นะคะสำหรับใครที่เดินผ่านมาก็อย่าลืมแวะด้วยนะคะ
ใส่กระปุกนี่ครับ ผมเอามาจากบ้าน ประหยัดครับ <laughs> อร่อยเนาะคุณบีม
อร่อยอร่อย
หลายๆคนก็สงสัยนะว่าทำไมเราเอากระปุกมาเองใช่
ใช่ ก็เพราะว่าที่เรากระปุกมาเองนะคะ เพราะว่าเพื่อความเก๋และความชิคของเราค่ะ และก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
คือกระปุกเนี่ยเป็น Tupperware ใช่ไหมคะ เราสามารถใส่อาหารที่สำคัญนะคะ เรามีกล่องไม่พอนะคะ เราต้องมีถุงผ้าด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะนำใส่อาหารนะคะ อย่างนี้นะคะ ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยใช่ไหม
ร้อนแล้วก็ตรงกับนโยบายรัฐด้วยนะครับ อร่อยมากนี่ค่ะกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊บนะคะ
กินปุ๊บกะหรี่ป๊อปค่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะชาร์ค
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าร้านที่เป็นตำนานในย่านตลาดน้อยนะครับนั่นก็คือร้านเป็ดตุ๋นเจ้าท่าร้านนี้นี่เองครับ
หิวมากไม่ไหวแล้วปะ
ไปกินกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่ชื่ออมรานะคะ สมกมลสกุล ชื่อเล่นก็ชื่อฝุ่งค่ะ ก็เติบโตในตลาดน้อยนะคะ จริงๆ พี่รู้สึกว่าถนนเจริญกรุงเป็นถนนที่สายค่อนข้างยาวเนาะ ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย ยังคงต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ว่าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เข้ามาใหม่อย่างพอดีพอดี มันถึงจะอยู่ได้กันยาวๆอ่ะ ถ้าเราสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ย เจริญกรุงก็ไม่น่าสนใจแล้ว พี่อยากจะให้เวลาคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็ให้เกียรติเจ้าของบ้านเนาะ เหมือนคนอื่นมาเที่ยวบ้านเรา เราก็อยากให้เขาดูแลบ้านเราไม่ใช่มาแบบทำบ้านเรารก ตลาดน้อยก็เหมือนบ้านพี่อะเนาะ เราอยู่กันมาแต่เกิด ฉะนั้นเนี่ยเวลาเห็นคนเข้ามาเที่ยวเราก็อยากต้อนรับให้ดี ต้อนรับขับสู้ให้ดี แต่ว่าคนที่มาก็ต้องให้เกียรติคนเจ้าของบ้านด้วย เช่นมาถึงแล้วบางทีเนี่ยบ้านเก่ามากเงี้ย อย่างบ้านโซเฮงไถ่270 ปีเงี้ย ไม่ใช่วิ่งตึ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 งขึ้นบ้านเขาอย่างเงี้ยใช่ปะบ้านก็อาจจะมีสะเทือนได้